สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย
สวัสดีครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ การไหว้แม่ย่านางรถนะครับอ่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดพิธีได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็รอนะครับเนาะอ่าตอนนี้พามาชมว่าเมืองมื้อนี้เป็นวันพุธนะครับมื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับเฮ็ดใส่วันพุธนะครับเนาะไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ศาลพระภูมินะครับไหว้แม่ย่านางรถเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แก่บ้านอ่าของเฮาแก่ตัวของเฮาเองนะครับ เพื่ออ่าความมั่งมีสีสุขนะครับเฮ็ดทุกปีครับผมปีนี้ได้มีโอกาสมาอัดคลิปนะครับกะอ่าได้พาทุกท่านมาชมนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอ่าจัดเตรียมสถานที่นะครับก็เอาโต๊ะมาวางนะครับไว้ทางหน้ารถนะครับ แต่ละคันละคันละคันนะครับตอนนี้ด้วยด้วยจำนวนโต๊ะเราน้อยเราก็เอาอ่าสองคันต่อตัวนะครับตอนนี้ก็จัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
บ่ได้เด้บ่ได้ไล่หันไล่
นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับไหว้ศาลนะครับ เจ้าปู่ครับประจำเรือนนะครับศาลพระภูมิประจำบ้านนะครับอ่าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ กับอ่าไทเรือนไทบ้านเราเนาะครับก็จะมีอ่าเหล้าไหไก่โตนะครับตามอ่าภูมิไอ้ตามไอ้พิธีนะครับแต่เก่าแก่นะครับ มีเหล้าเนาะมีเหล้าไหไก่โตมีผลไม้นะครับ แก้วมังกรมีเป็นแต่ผลไม้มงคลครับผมมีอ่าชุดหมากพลูนะครับ
ไม่ได้ซื้อใหม่หน่อย
เด้อบัดนี้ข้านี้เป็นที่ หกสี่แล้วเด้อบัดนี้ให้ลูกให้หลานทำมาค้าขึ้นเฮ็ดอิหยังให้เจริญรุ่งเรือง นี่คือเฮ็ดที่ผ่านมานั่นล่ะ เออได้หยังก็ว่าเข้าฝันเออสาธุเด้อ
พวงมาลัย
ถ้าเจ็บไข้ได้เป็นก็ให้
ไปใส่
ต้องให้เศร้าเด้อบัดนี้
พวงมาลัยไป พวงมาลัยไปออกบ้าน ไปแยกย้ายกันจุดธูปแล้วก็ติดรถทุกคัน แล้วเราเอากระไปไหม
เขาไม่ได้อ่านยาย
กระไปได้ ได้บ่
นี่ครับก็ ไหว้ศาลพระภูมิแล้วนะครับการตอนนี้กำลังจุดธูปนะครับไหว้รถนะครับ
ต้องไปเอาเทียนมาตั้งตรงนี้เนาะ
ทุกขั้นทุกขั้นนะครับ
มามาใต้ถุนนั่น วัตถุทานังอาสาวะ พยาวหังโหตุ ทุติยัมปีสุตินังวัตถุทานัง อาสาวะ ขยาวหังโหตุ สาธุลูกหลานขอบูชากราบไหว้แม่ย่านาง มีแต่ความเจริญคุ้มครองผู้ขับผู้ขี่อย่าให้เป็นหยังหาเงินได้หลายๆมั่งหมาย มีแต่ความปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะสาธุ เอาเบียบแกผู้ใดไม่แกบีบแก นี่คือที่เขาจะไม่ได้จับ นาฬิกาบ่
อ่า ตอนนี้ก็ได้ทำการ ท่องคาถาไหว้พระแม่ย่านางแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอนะครับ รอประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็ลาเพิ่นนะครับเนาะ ก็แยกย้ายกันไปทำ อ่า ทำมาหากินต่อไปนะครับ อีกคันหนึ่งมีธุระต้องไปนะครับ ก็เลยต้องออกไปก่อนนะครับ
เข้ากล้องมาเข้ากล้อง
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้พามาชมนะครับ การไหว้แม่ย่านางรถนะครับ ของที่บ้านนะครับเนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็ถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าท่านใดอยากจะเฮ็ดบ้านนะครับก็เฮ็ดได้นะครับเนาะก็ตำราใน YouTube ใน Google ก็มีอยู่ครับ แต่ว่าก็มีผู้เฮ็ดไว้แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าผมก็มาอัดในอ่าวิดีโอในฉบับของเจ้าของเองนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ